ไปเสียงใหม่
ไม่
ตกมาหอดของไฟ
ไอ้
ป่าเป็นสี
สีครึมครึมโอ้ย
หัวใจโห
มันแซ่บเลย
ลำดีบักน้อยๆนี่
เออลำดีดี
งานมันก็ได้หลาย
ข้าวปุ้นต้มกบไอ้ต้มไอ้ยังก่อนต้มกบป่นค่ะกับข้าวปุ้น
เอาเงินบอ
<laughs> โอ้ย ม่วนหลายกับพี่น้องกินข้าวแล้วก็ฟังหมอลำพร้อม
เออนี่ละพ่อแม่เอ้ยเมษายนไกลไปแล้วพื้นสภาพบาตาต่อฝนตกลงจากจากจนไม่ยากะปุงมาพวกเจ้าหน้ากะเตรียมไว้ถึงไทยทั้งขา
เดี๋ยวน่าเสียผมคนบ้านนอก
บันเสียงไม่สิไทยรักว่าหุ่นนะฟังเสียงจ่าคนเผาสวยหอดมืออื่น
บ้านนอกอีหลี <laughs> เพราะว่าอยู่ไกลเมือง
บ่ถ้าจำบอกลูกบ้านสิมาเลี้ยงเจ้าผู้ตาให้สู้หักยังไม่เงี้ยละตัวเรือไกล
ข้างนอกข้างนอกแล้วไกลเมืองอุดรเจ็ดสิบกว่าโล
ไกลอยู่
เบิ่งข้างไตโอ้ยสักให้ลำตาโดนโดนจับออกนี่คือหมานแต่ครับ
ปลาจิโก
คุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็
เบิ่งข้างไตหักสั้นที่นี่เตเสียบอย
ป่นกบใกล้สิเบิดแล้วล่ะ
ยอมกินเอาเพราะว่ามันใกล้สิเบิด
โอ้ยครับผม
<laughs> อิหยัง
กันที่ไหนข้างใจโป่งเงาเงาคือ
รู้จักบ่คำว่ายอมกิน
ยอมหยัง
เกี่ยวว่าถ้าจำบอกไป
คนกบ
โอ้โหเหลือตั้งหลาย
ปีนั้นจังสิริมาเต็ม
มันคือว่าใกล้สิเบิดครับ
แต่ผู้หน้าไกลบ้านว่าเมียเดียวยัง
บ่ อันเพื่อนว่าเพื่อนถึงกิน แต่ว่ายังบ่ทันเฮ็ดหลายเติบอยู่น้องเอามาให้
แม่นแล้วโตกบ
ไปก่อนไปไทยหน้าขาดไป
<laughs>
อันป่นมันนี่ไม่ยอมเอา
ขามให้เจ้าเอิงนางแต่บักคำอยู่บ้านกับเราตื่นคือกัน
โอ้ คนสองถ้วยอยู่ อีกถ้วยนึงเฮ็ดน้ำขนมพี่น้องเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นโอ้ แซ่บ
Your skin remembers harmful U V exposure that adds up over time. Book your skin check today.
รู้จักบ่คำว่ายอมกิน
แต่บักหำอยู่บ้านกับเราตื่นคือกันอย่ามองปืนมาดังไฟเป่าโบตั้งคู่เสียงนี้ไฟ
กินหลายบ่ได้มันโปม เบิดก่อนหมู่
ป่นกบใหญ่สามตัวค่ะมาขึ้นน้องสาวเอามาให้ก็เลยป่นป่นแล้วก็
ควันกลุ่มไหความลูกห้องห้องตะบองกองเจ้าไว้เอาน้ำมาใส่มวย
เฮ็ดน้ำ
น้ำหัวแล้วก็
ขนมเส้นพร้อม
จ้ำเมาห้ามคุย
สองมือจับหัวมาสบหมอ
แต่ว่าบ่ใส่ขิงเด้
ยังลูกอ่อแอให้ไว้ไว้ควยลูกแน่
ป่น ซื่อๆนี่ล่ะ ป่นแล้วก็
พ่อลูกหลับแม่ปัดเป่าหาตัวยว่าของจอง
เฮ็ดแบบนี้ล่ะ
ตักปลาแดกใส่ถ้วยเกี่ยวตึงแถมน้ำ
ผู้ใดบ่เคยกินมีใคร มีผู้บ่เคยกินบ่บุแต่ว่าครูอ้วนว่ามักหลาย
สิได้ไปนะเสียพอมาทำไปแล้วเสียงเฮียนไก่เซลเซลเอิ้นเป่าตื่น
มีความสุขค่ะ กินข้าวแล้วก็ได้นั่งฟังหมอลำพร้อม
ตื่นใส่การของเรา ตั้งคนข่าว ตั้งคนข่าว
เกลือก็อ่อนๆ
อาเฮม ว่า อาเฮม
แต่ว่าช่วงนี้เวลาเท่าไหร่ตา เวลาเท่าไหร่
สามโมง
สามโมง กระเพาะเฮาสิเป็นจังไดล่ะเฮากินข้าวสามโมงเพราะว่าญี่ปุ่นมันหัวแต่จะกี่ได
สี่ห้า
สวดสวดเนี่ยครับลำบวนมันอยากเสียงสูง
หกบ่ายโมง
ญี่ปุ่นไหม
จากหน่อย
บ่ายโมงยี่สิบสี่แล้ว
เดี๋ยวไหม
แค่นี้อยู่ได้ละสองร้อยยี่สิบอยู่ได้วันนี้
อืมบ่ายโมง
อืมเอายัดเอาอีกแค่รอบเนี่ยเปลี่ยนละหมอยแค้นเนาะ
มันเป็นการกินข้าวเที่ยงแล้วแต่ว่าเฮาว่าจะกินข้าวง่าย เพราะว่าเวลามันเกินกันอยู่สี่ชั่วโมงค่ะ
เอาบ่ได้กะสิบ่ต่อให้ตีปี
เวลาเกินกันอยู่สี่ชั่วโมงออสเตรเลียเกินบ้านเฮาอยู่สี่ชั่วโมง
มาแล้วมันยิ่งก็อยากอายเพิ่น
มาเมื่อแล้ว
ก่อนว่าหันนี่ลำอุบล
กระเพาะ
บัดนี้ฟังลำโคราชสะกอนกวนสีแบงซื้อกระได
ที่หนักก็คือกระเพาะต้องปรับ ต้องปรับ
ลำโคราชก็มีหมอลำคือกันแต่ว่าเพื่อนเพลงโคราช
พูดถึงการนอนตื่นนี่ มันกัดนอนปกติเลยก็คือ มันบ่เป็นหยังแต่ว่าที่
หมอแจ้งกระโดนแหละเนาะ
ที่ย่านคือย่านแต่กระเพาะ
บ่ได้เป่าเพลงโคราชกระได
เพราะว่ามันปรับ
สังเกตเพลงโคราชเขาอยู่มือหูหมูได้แบบ
ปกติเราเขากินข้าวแต่ตีใดกินข้าวง่าย
เรากินสามโมงสี่โมง มันก็ตีห้า
อืมตีห้ากินข้าวแล้วญี่ปุ่น
หกโมง
อีนางเอ้
อืมแต่ว่าตอนนี้สามโมงเช้าเลยมา
ย หนุ่มโคราชอกหัก
เกือบสามชั่วโมง
ฉันที่มาร้องเพลงรักอย่าอยู่เฉยรีบออกมาเต้นเถิดนะแม่มา
ค่อยได้กินข้าวง่ายกระเพาะ เอาค่อยปรับเอาค่ะ
อย่ามัวยิกมวนคือจังปะควันแกนา
ผักกาดหินน่ะ
มาเต้นกันแบบสามชาทำนาทำตาสะเบยเร่ ลูกพ่อมันอยู่นี่ ลิเกบัดนี้ลิเกขึ้นไปทั้งไทยฟังลิเกจังไงบัดนี้หมอแค้น ลิเกบ่มีแค้นจังซี่เด้ลิเกนี่มีระนาดไว้เพราะเสียงระนาดตีขึ้นแน่จานเอ็มเฮาบัดนี้ ตะเลเลเลตะเลเลเล ตะเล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  ตะเลแตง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 ตะเลเลเล แตงตะเลแตงแตงแตงตะเล สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมร้องลิเก ให้ท่านสนุกฮาเฮนี่แหละลิเกเงินล้าน ผมยังร้องเพลงมาให้เก่งเพราะเพิ่งหัดร้องเพลงมาไม่นานน้อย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 ไฟใหม่ไหวดังตัว
<laughs> ล่ำดีเนาะ กินข้าวฟังหมอลำค่ะ